วันนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิสมาคมส่งเสริมนวัตกรรมและการประดิษฐ์ไทยได้ให้การต้อนรับดร.ณสพล โพธิ์วิจิตรที่เดินทางกลับมาจากประเทศโรมาเนียค่ะซึ่งท่านไปงานประกวดนะคะตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 27 พฤษภาคมจนคว้ารางวัลเหรียญทองและเหรียญเงินจากผลงาน Water Soluble Curcuminoid for Anti OCOR Treatise นะคะมาได้ทั้งสิ้น 4 รางวัลที่ประเทศโรมาเนียถือได้ว่าเป็นการทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติในด้านนวัตกรรมงานวิจัยสมุนไพรไทยที่นำมารักษาโรคได้จากขมิ้นชันพันแดงสยามที่สามารถสกัดเอาสารโคคูมินออยล์ออกมาละลายน้ำแล้วก็นำไปรักษานะคะรักษาได้ทั้งโรคข้อเข่าค่ะแล้วก็โรคทางเดินอาหารอย่างเช่นกรดไหลย้อนนะคะแล้วก็แผลในกระเพาะลำไส้อักเสบแล้วก็รักษาบำรุงตับด้วยค่ะ
เชิญปรึกษาเรื่องนวัตกรรมได้ที่ CCI International คลิกหาเรา